ปาดนี่จ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ามากินอ่างซื่อๆจ้า
อากาศมันร้อนขอนอนเที่ยงนาบ้านน้องได้ไหมอ่ะ
ช่วงนี้หน้าร้อนแต่หน้าน้องน่ารักรู้ตัวบ้างไหมอ่ะ
สวัสดีจ้าคุณผู้ชม
น้องอุ้มจ้า
น้องอิมจ้า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ้มอิมนะจ้าจ้า
อุ้มอิมนะจ้าจ้า มาพอกันกับน้องอุ้มอิมมือนี่ก็อยู่ที่ทงไฮทงหน้าคือเก่าเหมือนเดิมนะจ้าบรรยากาศดีดีเด้อจ้าลมก็เย็นเย็นเด้อจ้าเพราะว่า
แม่นแล้วจ้า
อยู่บ้านบ่ได้เด้อจ้าอากาศมันร้อนเด้อจ้าอากาศมันร้อนขอนอนเที่ยงนาบ้านน้องได้ไหมอ่ะ
ช่วงนี้หน้าร้อนแต่หน้าน้องน่ารักรู้ตัวบ้างไหมอ่ะ
โอ้ยอุ๋มเขารู้ตัวอยู่แล้วล่ะว่าเขานี่น่ารัก
โบ้ยบุญหนากันได้ย่องเจ้าของ
ต่อจ้าต่อมือนี่นี่บรรยากาศดีๆเฮาก็เลยมีแนวแซ่บๆสิมากินอ่างอีกแล้วจ้า
แม่นแล้วจ้านั่นก็คือเมนู
เมนูอิหยังจ้า
แปะซะหมูสไลด์จ้า
โอ้โห
นี่ก็คือหมูสไลด์ของเฮาเด้อจ้า
เป็นตาแซ่บอีหลีจ้า แล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดด้วยจ้าคุณผู้ชม
แม่นจ้ามีสุดของแปะซะเด้อจ้า
นี่จ้ะว้า
โอ้เป็นน้ำจิ้มเด้อจ้านี่จ้า
ว สูตรอีแม่เฮ็ดเด้อ้จ้า
โอ หื
ว้าวกะสั่นเอาเป็นว่าเฮามากินกันเลยดีกว่าจ้า
ม แม่นแล้วจ้า
โหเฮาก็สิมีผักต่างๆนำเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้านี่จ้า
ว้าวเอาหมูสไลด์ของเรามาเลยโอ้โหนี่นะคะดูดีๆนะคะ
ว้าว
ปาดเป็นตาแซ่บอีหลีจ้านี่ลาปากอีหลีจ้า
นมสินได้จ้ะ
นี่จ้าเฮาก็เอาซ้อนของเฮาตักน้ำจิ้มขึ้นมาแล้วก็อู้
โอ
ราดลงไปเล้ยค่ะราดเลยแล้วเฮาก็สิเข้าปากเลยจ้า
นี่จ้ะ ว้าวอืมยั่วๆจ้า
อืม
อืม
แซ่บอีหลีจ้า
ป้าแซ่บอีหลีจ้าคุณผู้ชมอืมนี่เด้อจ้ะอุ้ยลืมเด้อจ้ะใส่มือเลยจ้ะนี่จ้ะอืม
นี่จ้ะว้าวแซ่บบ่จ้าพี่อุ๋ม
แซ่บอีหลีจ้าแปะซะหมูสไลด์นี่กะแซ่บอีเด้อจ้านี่
แม่น่ะจ้าทั้งแซ่บทั้งบรรยากาศดีเด้อจ้า
อืม แม่แล้วจ้ะ
นี่จ้ะโอ้
อืม
โหโอ้โหโฟกัสเลยค่ะโอ้โห
นี่จ้ะ
กินเลยเด้อจ้ะ
อืม
อื
อื
อืม แซ่บจ้ะ อืม นี่ได้จ้ะ อุ้ยยั่วจ้าหมูสไลด์ อืม อัน ผักอันบักใหญ่ด้วยจ้ะ อืม เป็นได้จ้ะพี่อุ๋มอืม พี่อุ๋มจ้าอะไรแมงวันซอยนี่จ้าข้าแต่แสบอยู่ไหนเลยจ้า
อืม ก็มันอร่อยนี่คะ
ป๊าด นี่เด้อจ้าคุณผู้ชม เนื้อเน้นๆเลยเด้อจ้า อืม ขนมเส้นของเฮาบ่ใส่หลายเด้อจ้าเพราะว่ามันจะคำใหญ่เกินไปเด้อจ้าตั้งแต่หมูกับผักของเฮานี่ก็คำใหญ่แล้วเด้อจ้า
แม่นจ้ะ
อืมกินเลยเด้อจ้า ยั่วๆจ้าอืม ไม่ ไม่น้ำลายไหลนี่ไม่ได้แล้วนะคะต้องน้ำลายไหลนะคะ อือ หือ อือหือ อือยั่วๆจ้า เนื้อหมูสไลด์ของเฮานี่นิ่มอีหลีเด้อจ้าเพิ่นขายนี่แซ่บอีหลีจ้าแล้วก็เข้ากันกับน้ำจิ้มแล้วก็ผักอีหลีเด้อจ้าอืม ไปซื้อมากินเด้อจ้า แล้วก็อย่าลืมกดแชร์พร้อมจ้า <laughs> ว้าว อืม อร่อยนึกว่าเป็นอีหยัง พี่อุ๋มคะเวลาแมงวันมานี่เด้อจ้าต้องฟ้าวไล่เด้อจ้าบ่ซั่นมันสิ
แม่นจ้ะ
คาบหมูของเฮานี่ไปเลยเด้อจ้า
อันนี้จ้ะป้อนป้อนป้อน
ป้อนจ้าอืม อืม แซ่บอีหลีเด้อจ้าแซ่บบ่จ้า แซ่บนะจ้า อืม ตั้งแต่กินหมูสไลด์มานี่ หมูสไลด์อันนี้นี่แซ่บสุดแล้วเด้อจ้า
แม่นจ้าฝีมืออีแม่ติจ้าอื
อื
ม
มแม่เฮ็ดอิหยังก็แซ่บไปทุกอย่างเลยนะจ้า
มือเลี้ยวจ้า
อีแม่ซื้อลูกหมู
อืมน้ำจิ้มจ้า
น้ำจิ้มจ้าน้ำจิ้ม
อืม
อือหือ
อากาศมันร้อน จ่งไว้ให้กินจักตอนได้ไหมอะ
พี่เพชรจะกิน
ได้เลยจ้า ปาดนี่จ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อจ้ามากินอ่างซื่อๆจ้า <laughs> อืม
น้ำจิ้มราดลงไปเลยจ้ะอู้
อร่อยสุดๆจริงๆค่ะ
ขนาดคุณผู้ชมก็ยังหิวเด้อจ้ะถ้าเบิ่งเด้อจ้ะว่าอีแม่กับพี่เพชรนี่บ่หิวเด้อจ้ะ
บ่หิวได้จังใดเด้อจ้ะ
บ่หิวได้จังใดเด้อจ้ะเพราะว่าได้กินพร้อมจ้ะ
อืม โอ้ นี่ยั่วจ้า
กินเลยเด้อจ้ะ นี่จ้ะพี่พี่ ว้าว แปะซะหมูสไลด์ยั่วๆจ้า นี่จ้ะ
อิ่มเถอะลูก
จ้าสิอิ่มอยู่ดอกจ้า
พี่เพชรอยากนำเหรอพุ่นน่ะ
กินเลยเด้อจ้ะบ่แม่นอีแม่ติจ้า อยากทั้งสองนั่นแหละจ้า
<laughs>
ข้อยบ่เกี่ยวเด้อ
นี่จ้าผัก อืมผักนี่กรอบอีหลีเด้อจ้าอืม อืม สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิลาเด้อจ้าเพราะว่ามีคนหิวน้ำอยู่เด้อจ้า อืมแต่ว่ามื้อนี้นี่เฮาบ่ได้มากินอ่างอย่างเดียวจ้า เฮามาแนะนำเมนูนำเด้อจ้าไปซื้อมากินลองเบิ่งเด้อจ้าแม่นแล้วจ้าแซ่บอีหลีจ้าน้ำจิ้มฝีมือแม่จ้า
แม่แล้วจ้าแต่ก่อนอื่นขอกินน้ำก่อนเด้อจ้ะ โอเคจ้าพี่ๆนี่ผู้ใดอยากกินเด้อจ้าก็ลองกินเบิ่งเด้อจ้าแต่ว่ากินกับผักนี่กับน้ำจิ้มนี่แซ่บอีหลีเด้อจ้าเฮาสิเฮ็ดน้ำจิ้มสูตรเจ้าของก็ได้เด้อจ้า แล้วก็ผักปลูกเอ็นก็ได้เด้อจ้าปลูกเอ็น
ผักปลูกเองเด้อจ้า
แม่แล้วจ้า
อันนั้นมันเส้นเอ็นจ้า
เฮาก็สิลาแล้วเด้อจ้าพี่อุ้มต่อเลยจ้า
สำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านนำแน่เด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่เด้อจ้า
มื้อนี้เฮาสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้าบ๊ายบา
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ย
ว้าวโอ้โห ยั่วยั่วอีแม่จ้าโอ้โหพี่เพชรมากินทำไมจ้า
โอ้อีแม่มากินนะจ้า
โอ้
โอเคจ้า
<laughs>